ปลาไหม เขาเรียกว่ากินกลางป่านะครับอยู่บ้านดีๆไม่ชอบนะครับ อยู่บ้านดีๆไม่ชอบนะ ไปดูไปดูครัว
โอ้ยสาย adventure
<laughs> โอ้ย
เพราะว่าอยู่ข้างในนี่คือการสิเอาหมอสแตนเลสการสิเอาหมอซึ่งมามันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องนะครับ เพราะว่ามันท่ามกลางหุบเขานะครับนะอยู่ท่ามกลางหุบเขาครับผม
มีมีเบียร์ขายไหมครับเนี่ย
เราที่ได้
ไม่ค่ะ ต้องซื้อมาจากข้างนอกค่ะ
อ๋อ
บอกไอ้เพื่อนน่าจะกลับไปอีกหรือเปล่าคะบอกซื้อมาให้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
อืมมีแต่น่องใหญ่ๆปีกใหญ่
น้ำตกไอ้
ไก่ปลาบ่ครับ
ลงไปพักข้างล่างได้นะคะ
ๆของเขากินหมอน
ช่วง
ไก่ป่าแล้วมันอยู่ในป่าน่ะล่ะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ซีพีขึ้นก็เลยต้องเป็นไก่ป่า
หรือว่าถ้าอยากกินปากมากเขาจะให้ไปย่าง เมื่อกี้บอกคะบ่ถ่ายรูปบอกคะ
เอามา
เอาไหมอุ้ยขอโทษค่ะ
หนูหิวอ่ะตอนเนี้ย หนูหิวมากเลย
อยู่แล้วค่ะ
โอ้โหเดือดปุดๆทำไมเราไม่ซื้อเบียร์มากินกันบ้าง
ปุยไม่ซื้อเพราะเห็นได้ขับรถด้วยไง
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ถ้าแม่บ้านไปซื้อของไม่ต้องห่วงนะคะ
เออจะไม่ได้กิน
ไม่มี เพราะว่าสามคนไปซื้อไม่มีใครซื้อมาสักคน
ไม่มี ใจตรงกันมากเลย
ไม่มีใครถามเลยเรื่องเบียร์
แต่แต่ก็ดีเราไปกินที่สังคมก็ได้
อืมมาไหนง่าย
สังคมจะทางง่ายกว่า อันนี้ยังเป็นทางยากอยู่ ไปครับพี่บา
ๆถ้าจะไปไกลกว่านี้ขอคิดก่อนนะคะ ไม่ไหวนะคะ
ระวังระวัง
ถ้ามีเบาะนั่งอาจจะโอเคไม่มีเบาะ
เฮ้ยเขาเรียกว่าวิถีเหรอ
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าวิถี
ตึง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 อยู่
โอ้
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ครับเอานั่งได้เลย
อ่า
ลุงผมถามหน่อย อันนี้คือมันมันเป็นโครงการของหมู่บ้านเหรอ
ครับ
แล้วคือเป็นเจ้าเดียวทำเลย
อันนี้มันมันเป็นสองสามสองสามกลุ่มพุ่นเด้
เป็น ของเอกชนหรือของ
อ๋อ
ของหมู่บ้านเฮาเอกชน
หมู่
กว่าแมน
อบตอบตเฮ็ด
ครับ
อ๋อ
บ่แม่นอบตครับ
อ๋อเฮาเฮาให้เฮาให้กันเองเลย
อ๋อธกส
ครับธกส
อืม
เพราะว่าเป็นหมู่บ้านชุมชนในหมู่บ้าน
เหมือนเหมือนเรารวมกลุ่มทำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วทางที่ขุดเข้ามาเนี่ยแหละครับ
ทางนี้ก็เป็นทางการเกษตร
ทางน้ำน่ะนะ
ธกส
ทางทางการเกษตรทางหลวง
อ๋อ
ทางทำพืชไร่
ครับ
การเกษตร
อ๋อ แต่ดินนี่เราขนเขาเอามาถมเองใช่ไหมครับ
ครับ
ร่องน้ำเนี่ย ก็คือประมาณที่ทำให้ให้มันเข้ามาได้เนี่ย
ถนน
ใช่ครับ
ทีนี้ขนมาเอง ขนทำเอง
ทำเอง
อ๋อ โอ้ ดูจากดูจากทางแล้วมันเป็นดีไซน์เนาะ อันนี้มันมันมีหินปนเนาะ
ถ้ามีหมอนนี่หลับเลย <laughs> แต่ขอคิดก่อนได้ไหม